ก่อนอัดคลิปนะเมื่อกี้ผมอ่านข่าว <laughs> มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งคือเขาให้ AI โลกยุคนี้มันใช่ไหมมันก็ อย่างว่าถ้าสมัยก่อนเขาเรียกยุคจรวดยุคอวกาศนะครับอันนี้ก็เรียกว่ายุค AI นะเขาก็ให้ AI เนี่ยทำนาย แชมป์พรีเมียร์ลีก นะทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกล่วงหน้า30 ปี <laughs> แม่งไอสัตว์ให้ทำนายล่วงหน้า30 ปีผมก็อ่านดูแล้วแม่งนานเกินไปเยอะเกินไปไม่ไหวนะครับเลยเอาผลทำนายล่วงหน้าแค่5 ปีข้างหน้าเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเล็กน้อยแล้วกันนะครับคือฤดูกาลนี้นะเอาฤดูกาลนี้ก่อนเลยนะ 2025-2026 AI เขาทำนายนะครับว่าเป็นอาร์เซนอลนะครับที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนฤดูกาลหน้านะครับ 2026-2027 เขาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเป็นแชมป์อีกครั้ง ส่วนอีก3ฤดูกาลถัดไป 2027-2028 เขาก็กลับมาให้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกครั้งนะครับส่วน 2028-2029 เขาก็ให้แมนซิตี้เท่ากับว่าเนี่ยอีก4ปีข้างหน้ามันจะสลับกันไปถ้าเป็นไปตามคำทำนายของ AI ฤดูกาลนี้เป็นอาร์เซนอลนะฤดูกาลหน้าเป็นแมนซิตี้อีกฤดูกาลหนึ่งก็เป็นอาร์เซนอลนะครับและถัดไปอีกนะฮะฤดูกาล 2028-2029 ก็เป็นแมนซิตี้ส่วนพวกพี่พรีนะฮะจะกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งในฤดูกาล 2029-2030 ก็เรียกว่าเป็นการปิดท้าย ทศวรรษที่20อะไรแบบนี้แล้วกันนะครับก็เนี่ยเขา AI เขาทำนายมาก็ฟังไว้ขำๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปแบบโอ้ย AI มันไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ไม่ต้องไปอะไรมากก็ฟังไว้นะฮะเขาเรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าฟังไว้ขำๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรทีนี้ถามว่าเอาแล้วไอ้ทีม บางทีมที่มันเคยเป็นแชมป์ลีกสูงสุดมา20สมัยที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลอ่ะ มันหายไปไหนอ่ะและอีกกี่ปีอีกกี่ฤดูกาล ถึงจะได้แชมป์นะฮะผมก็เลยไปดูมาแล้วนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด AI เขาพยากรณ์ว่า จะกลับมาอีกครั้งนะครับจะกลับมา ผงาดง้ำนะครับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จอีกครั้ง ในอีก15 ปีข้างหน้า <laughs> โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะรอไหวหรือเปล่าเนี่ยนะอีก15 ปีข้างหน้าขอโทษนะฮะกูจะล่อไป7บีบไล่สัตว์นะครับโอ้โหไอ้เหี้ยตอนนั้นแม่งไม่รู้ว่าจะอยู่ในสภาพไหนไอ้เหี้ยนะอีก15 ปีข้างหน้ารอไม่รู้เหมือนกันนะนี่คือ AI เขาทำนาย นะอีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะปีใหม่แล้วนะครับ2026นะครับปีนี้2025ก็ สำหรับผมนะครับก็ผ่านไปอย่าง รวดเร็วปานกามนิตหนุ่มเหมือนเดิม นะก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นในโลกลูกหนังเนี่ย เยอะแยะมากมายนะครับมีความดราม่า นะครับมีความ แปลกประหลาด หวานซึ้งนะครับมีความสูญเสียก็เกิดขึ้น นะอีกไม่กี่วัน ปีเก่า ปี 2025 ก็จะผ่านพ้น วันที่1นะครับมกราคมนอกจากจะปีใหม่แล้วตลาดลูกหนัง หรือใช้คำว่าตลาดหน้าหนาวก็จะเปิดทำการขึ้นอีกครั้งนักเตะที่ตอนนี้นะครับถ้าไปดมนะฮะถ้าไปดมกลิ่นใกล้ๆนะฮะกลิ่นหวานหอมชวนดอมดมนะฮะปานแหกดากมากที่สุดก็เห็นจะเป็นใครไปเสียไม่ได้อองตวนเซเมนโยนะครับ ดาวเตะทีมชาติกาหน้าวัยเบญจเพสของบอร์นมัธฤดูกาลนี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป16นัดยิง8ประตู3แอสซิสต์นะครับหลังจากที่ ไม่ยิงนะไม่ยิงมา7นัดติดต่อกัน2เกมล่าสุดก็ กลับมาระเบิดฟอร์มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมหลายทีมเนี่ยนะครับ เข้ามารุมตอม <laughs> มารุมตอมไอ้เหี้ยพูดอย่างนั้นขี้พูดอย่างนั้นแมงวันตอมขี้ไม่ใช่หลายทีมนะครับรุมตอมอองตวนเซเมนโยนะครับแล้วก็เป็นทีมระดับพญายักษ์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น2ทีมยักษ์ใหญ่ <laughs> ใช้คำนี้เลยแล้วกันนะกระดากปากอยู่เหมือนกัน2ทีมยักษ์ใหญ่จากแมนเชสเตอร์ ทั้งซิตี้และยูไนเต็ดนะครับทีมจากลอนดอนอย่างเชลซีรวมถึงหงแดงลิเวอร์พูลก็มีข่าวแล้วก็โอ้โหตอนแรกเนี่ยข่าวมาแรงกับลิเวอร์พูลมากเลยนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องกองหน้ากึ่งปีกขายลุยดีอาร์สไปโมซาร่าก็อยู่ในช่วงขาลงโคดี้คักโปบาดเจ็บอเล็กซานเดอร์อีซักนะอันนี้หน้าเป้าก็บาดเจ็บก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะกระชากตัวเซเมนโยเนี่ยแถมนะครับแถมมีข่าวนะครับว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกต่างหากผมก็คิดโอ้โหเฮ้ยสงสัยโมซาร่าได้ทายาทได้ตัวตายตัวแทนเป็นเซเมนโยแล้วนะฮะแต่ไปไปมามา กลับกลายเป็นเพียงแค่ ข่าวโคมลอยเป็นข่าวลือนะไม่ได้มีมูลความจริงอะไรมากหลังจากนั้นไม่นานครับ นะทีมสิงห์น้ำเงินเชลซี ก็ประกาศถอนตัวไม่ลงไปชิงชัยในการแข่งแย่งแข่งขันกันคว้าตัว ดาวเตะนะเป็นกองหน้ากึ่งปีกที่เล่นได้ทั้งสองด้านเลยนะไม่คว้าตัวดาวเตะผู้นี้ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เชลซีจะเอาไปทำแมวน้ำอะไรอีกโอ้โหตัวเองนี่กองหน้ากึ่งปีกมีทั้งอเลฮันโดกานาโชมีทั้งเปโดเนโตมีทั้งเอสเตวานะฮะมีทั้งกิตเทน จะไปถมที่หรือไงนะเชลซีเขาก็ถอนตัวเขาก็ไม่เอาเซเมนโยทีนี้มันก็เหลือ2ทีมจากแมนเชสเตอร์ที่จะต้องมาปะทะกัน เอาตรงๆนะฮะก็แมนยูปะทะแมนซิตี้ เป็นรองหมดเลยสุดท้ายนะครับก็เป็นไปตามคาดไม่ได้ว่าผิดคาดอะไรนักเตะเขาก็น่าจะเลือกนะน่าจะเลือกไปสวมเครื่องแบบ เรือใบสีฟ้าโอ้โหแม่งเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะนกตัวแรกเนี่ย คือไปเสริมแนวรุกให้มันมี ความดุดันมีประสิทธิภาพเนี่ยสูงส่งขึ้นลองคิดดูดิโอ้โหมีฟิลโฟเดน นะมีโดกูอยู่แล้วมีแบร์นาโดซินวามีโอมามามุช มีไรยันแชกี นี่แม่งบวกอองตวนเซเมนโยไปอีกหนึ่งคนนะครับเท่ากับว่าแมนซิตี้ชุดนี้ที่กำลังไล่บี้ไล่บดไล่หายใจรดต้นคอจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่เนี่ย แม่งจะมีเกมรุกที่น่าขามเกรงที่น่าสยดสยองพองขนมากยิ่งขึ้นนะฮะนกอีกหนึ่งตัวคือนี่คือการตัดนะฮะตัดความแข็งแกร่งของคู่แข่งเลยจริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะแทนที่จะไปอยู่กับลิเวอร์พูลให้ลิเวอร์พูลแกร่งขึ้นก็ เซเมนโญ่ไม่ได้ไปอยู่กับลิเวอร์พูลแทนที่จะไปอยู่กับเชลซีซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีลุ้นแชมป์ก็ไม่ได้ไปอยู่กับเชลซี นะครับส่วนแมนยูนะฮะก็ไปตัดกำลังเขายิ่งตัวไม่ค่อยสมประกอบอยู่ก็ไม่ได้ตัวเซเมนโญ่พูดถึงแมนยูก็ผมก็งงนะเห็นเขาข่าวเขาออกมาว่าผู้บริหารบอกไม่ได้ตั้งใจจะเอาเซเมนโญ่มาเล่นเป็นวิงแบ็กคือจะเอามาเป็นตัวรุกผมก็คิดอ้าวไอชิบหาย มึงก็มีอยู่เยอะแล้วนะไอตัวรุกไอมิดฟิลด์ตัวรุกมีทั้งเอมเบอร์โม มีทั้งเมสันเมาส์มีทั้งมาเตอุสกุนย่ามีบรูโน่แฟร์นัน แล้วจะเอาเซเมนโญ่ถ้าไม่ให้เล่นวิงแบ็กให้ไปเล่นข้างบนโอ้โห แม่งแย่งกันลงตายหงตายห่า นะครับสุดท้ายก็ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่าฉีกสัญญา65 ล้านปอนด์ผมเอาตรงๆแอบหวังอยู่ลึกๆ <laughs> แอบหวังว่าเอ้ยเผื่อเขาจะมีใจมาเขาอยากจะคิดว่าอยากจะต้องการความท้าทายมากกว่าความสำเร็จ อะไรแบบเนี้ยนะสุดท้ายก็แอบหวังนิดๆก็ไม่สมหวังนะครับถามว่าเสียดายไหมก็ เสียดายนะก็ว่ากันตามตรงก็ยอมรับว่าเสียดายก็เรื่องดี นะฮะจากการที่อองตวนเซเมนโญ่ ยอมย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้เรื่องดีของดีลเนี้ยมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองสำหรับผม <laughs> คืออย่างน้อยนะฮะก็ยังดีที่แม่งไม่ย้ายไปอยู่กับพวกพี่ๆลิเวอร์พูล <laughs> ไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าไฟหงแดงแล้วเลยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย <laughs> ไปละเหี้ยแม่งเอ้ยโอ้